เออเฮียโดดไปไหนไอ้สัตว์ระเบิดระเบิดเออโอ้โหสามตัวรวดสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับลุงเริงอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ลุงก็มากับเจ้าปืน เค สี่ สาม เจ็ด นะผมปืนนี้ถึงแม้เกมอื่นจะธรรมดาแต่เกมนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าไปกันเลยโอ้โห เจอด่านนี้อีกแล้วเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่เล่นก็เจอด่านนี้ตลอดเลยเว้ยเจอบ่อยมากเลยครับผมด่านนี้ ไหนดูดิรอบนี้จะไหวไหมเอ่ยไปไปไป let's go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  มีแสงกระสุนแวบๆข้างหน้า ไหนไปจิตแต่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 เออเปิดซิงก่อนเออ double kill triple kill โอ้เปิดเกมมาก็ triple kill แล้วเนี่ยเรา แต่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 โอ้ยโอ้ยโดนหลอยข้างตรงไหนวะ reload แป๊บนึง reload แป๊บนึงครับผมเหมือนมีคนมาหาว่ะนั่นไงตัวว่าแล้ว ดีนะที่เห็นก่อนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮียอยู่ตรงนี้กระสุนแม็กสุดท้ายผม โอ้ยเฮียเฮียเออโอ้โหกระสุนกระสุนจะหมดอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิดโอ้มีมีแต่คนมามีแต่คนญาติดีกับเราเลยไหมโอ้โห เยอะเกินเยอะตัวหายใจเหอะว่าตายก็ได้ว่ะโอ้เปิดเกมมาก็คิวยับยับเลยผมคิวยับยับมาไหนไหนไหนเพื่อนเพื่อนกูไปด้วยเพื่อนโอ้ที่เดิมแล้วกันตอนนี้ยังยังไม่ย้ายผมยังอยู่ได้อยู่ยังไหวยังไหวมาเป็นร้อยยังไหวผมตอนนี้จุดเดิมเติมความชิบหายเออนั่นไงโอ้ยเขายิงกันตรงนู้นเลยเหรอยิงทะลุมาอย่างนั้นเลยนะเพื่อนอ๋อตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายหนึ่งตายหนึ่งเดี๋ยวเราเราจะกระโดดเข้าไปอ๋อนี่ไงตายแล้วหมอเพื่อนเราเพื่อนเรายังอยู่ได้เออนี่นี่นี่ตรงนี้เออแตกแอบขึ้นข้างบนก่อนแอบขึ้น location ทองคำก่อนโลทองคำโลยิงฟรีสปอร์ตนะผมโลนี้อืมโอ้นี่มีคนเห็นมีคนเห็นเราเราต้องรีบเก็บเขาก่อนทำไมใน เอ ทำไมมันดูเงียบสงบจังเลยวะเนี่ยเออนี่นี่หมอหมอหมอแอบแอบลอยหมอเขาเออแตกไหนตรงไหนอีกโอ้ตรงนู้นตรงนู้นอืมมีคนเห็นเรามีคนเห็นเรามีคนเห็นเราโอ้ยเฮียเฮียนอนนอนนอนมอบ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 ก่อนรู้จักเท้าว้า กำลังจะแม่งรู้จักเท้าฟงบินไหมเฮียเออ ขาหักก่อนดู เฮ้ยเพื่อนเพื่อน help me help me help me please help me please ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ storm kill ครับผมขอบใจมากเอาเอาเอาเฮียเฮียกด skill ไม่ติดครับผมอ๋อเมื่อกี้นึกว่าทำไมโดดไม่ไปสรุปกระโดดกด skill ไม่ติดเองมากลับมาที่เดิมครับผม กลับมายึดตำแหน่งเดิมไหมโอ้ double kill ได้อยู่ยังได้อยู่ยังไหวอยู่โอ้ยเฮียนี่นี่โอ้ตกใจนั่นนะเพื่อนเราเพื่อนเราเราหามุมแอบไปตุยด่าเขาน่าจะไหวอยู่มั้งนี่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 ตรงนี้เออนี่ไงเอาทีมเรายึดได้แล้วเหรอโอ้สวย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  แต่แต่แต่หนีไปไหนพี่อืมโอ้ยเฮียเอาเอาไม่เห็นว่าตายเฮียเอ้ยนอนนิ่งซะเนียนเลย โอ้ย help help me help me please help me please เพื่อนโอ้เพื่อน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 มาช่วยดีมากผมตอมคิวรักตูตายห่าเลยเว้ย ไหนขอดูหน้าหล่อๆพี่แกเมื่อกี้โอ้โหไม่ทันละก็เดียวอาจจะพูดช้าหน่อยช้ากว่าภาพหน่อย โอ้ยนู่นนู่น sniper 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 ตะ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 ข้างบนข้างบนข้างบนเพื่อนข้างบนข้างบนนู่นนู่นข้างบนข้างบนเพื่อนข้างนู่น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 เออนั่นนั่นนั่นที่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 เห็นไหมมันมีสแกนมาแล้วน่ะมันมีมือ snipe อยู่ข้างบนเหรอเดี๋ยวเราแอบขึ้นไปหาเขาหน่อยได้ไหมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลอง test ดูหน่อยครับผม สวัสดีครับผมเอื้อเอื้ออย่าอย่าเพิ่งยิงกูเออเอื้อโอ้โหโอ้โหใจอย่างน้อยก็ได้ครับผมก่อนตายขอสักดอกแล้วกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายเกินใหม่ตายเกินใหม่ตายเกินใหม่โอ้โหเฮ้ยเอ้ยมึงเสือกเห็นกูอีกเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราวางเกิดนะครับผมไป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  วันนี้ไงแอบชุบเหรอแอบชุบเหรอกูไม่ยอมเว้ยตัวเห็นเว้ยตัวเห็นตัวเห็นตรงไหนอีกอ๋อรู้ละรู้ละจะไปเล่นตรงไหน ทำเลทองเรานี่หว่าไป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  โอ้โหเฮ้ยอีกตัวเห็นก่อนโอ้โหตัวล่วงเลยโอ้ยไม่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 ตายเกินไหมตายเกินไหมรู้แล้วรู้แล้วเธอต้องไปเล่นอะไรไปกับไปกับซีซีซีนอนนี่หว่าซีออนนี่หว่า ยังยัง snipe snipe ฝั่งนู้นแม่งยังยังมึงยังไม่เข็ดอีกเดี๋ยวกูจัดให้เพื่อนถ้ามึงยังไม่เข็ดอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูจัดให้เพื่อนโอ้ยเฮียเฮียโอ้ยโดนลูดอืมตัวละที่เดิมเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายตายเกินไหมตายเกินไหมอาจจะตายเกินไหมบ่อยหน่อยมาไม่เป็นไรผมมึงยังไม่เข็ดอีกใช่ป่ะเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้เพื่อนเห็นละเห็นละมือ sniper มือมือ sniper ผมแอบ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 นี่คือการแอบแอบ stealth ครับแอบแอบ stealth อีกรอบนึง มึงยังไม่เข็ดใช่ไหม มึงยังไม่เข็ดใช่ไหม เอ้ยมึงยังไม่เข็ดใช่ไหมไอ้เหี้ย โอ้โหยังไม่เข็ดใช่ไหมซุ่ม snipe แบบเนี้ยเออแม่งพวกเจ็บไม่จำเนี่ยชอบเหลือเกินตูเนี่ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเออนี่ไงท้าฟงหวินตัวเกือบไปเกือบเกือบลืมใช้ครับผมตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นครับผมเลยเล่นเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม โอ้ยเกือบไปเกือบไปโดนยิงโดนยิง โอ้โหเพื่อนเพื่อนตูแม่งก็ขับรถชนกันยับยับเลย เออแต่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 โอ้ยเฮีย reload reloading ไม่มีใครเห็นใช่ไหมไงกูว่าแล้วไม่มีใครเห็นใช่ไหมแม่งเดินย่อๆซุ่มๆรอเลยเออแต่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 เออแม่งได้ช่วยไปก่อนละเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงขับรถมาป่วนมากป่วนป่วนชิบหายเลยตอนนี้คือพวกเรากำลังแอบตุ๋ยดากหลังบ้านเขานะผมตุ๋ยยับยับเลย โอ้ยแตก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 เออนี่นี่นี่แตกกระสุนท่านเหลือน้อยครับผมกระสุนผมเหลือน้อยผมรู้นะโอ้ยเฮียเฮีย โอ้ยเฮียเฮียนี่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 โอ้เจอฟงหวินกูไม่ได้แดกกูหรอกไอสัตว์ตูผิวกูผิวพอ แต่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 ไม่รอดครับผม โอ้ยลบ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  อืม โดนซีโฟตูหน่อยเป็นไงเออ double kill อืมเจอฟงหวินตัว ว้ายเฮียโดนลูดข้างเฮ้ยยังไม่เห็นไอ้สัตว์เอ้ยแอบวางเกิดมาตรงนี้เหรอโอ้ไม่เป็นไรแต่ทีมเรากำลังจะได้ B ผมกำลังจะได้ B แล้วไอเราไม่รู้จะจะเกิดไปบล็อกเขาได้ทันหรือเปล่าทำไมตัวรอเรือชัดจังเลยครับผมมามามาเกิดไหมมา Storm Kill ผมมาแล้วผม Storm Kill ผมมาผมมาผมมาหนุนละมันจะแอบมาจากฝั่งไหนตูจะรอโอ้ยนี่ไงกำลังพูดเลยว่ามันจะแอบมาทางไหน แม่งถ้าซื้อหวยลงถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้ที่เบอร์เขียวไหนไหนตรงไหนอีกตรงนั้นอีกเออเก็บไปอีกหนึ่งอุ้ยบนเขาบนเขาบนเขายวบยับยวบยับตูนึกว่าลังมดโอ้โน่มดแตกลังเมื่อกี้โอ้เอ้าทีมเรายึดได้แล้วครับผมแต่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 อ๋อแต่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 เออ double kill เอาจนได้ครับผมโอ้ยเฮ้ยขอบคุณขอบคุณเพื่อนขอบคุณขอบใจขอบคุณ thank you ครับผม อ้าวเหี้ยเออโดนหลอยแต่ไกลเลยกูเออซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมเข้าออกนั่นแหละขอบคุณขอบคุณหูเจมเมอร์ชื่อเขาโอ้ไม่เป็นไรมาเท้าฟงหวินตัวมาก่อนไปไป let's go let's go let's go เท้าฟงหวินอ๋อนี่ตอนนี้กำลังจะเข้า ซี หนึ่ง ซี สอง ครับผมป้อมปืนเขานี่ไม่มีใครเข้าเลยครับโล่ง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 ไปเท้าฟงหวินตัว let's go let's go เดี๋ยวเราว่าเราน่าจะไปเล่น ซี สอง กันนะครับผม แต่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 พี่เดินมาทำไมตรงนี้เมาอะไรอยู่เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นอะไรแป๊บๆโอ้โหเหี้ยรถถังแปดล้อยังไงเนี่ยมีคนอีกมีคนอีกเมื่อกี้ใครใครหลอยกูมาเมื่อกี้ตูไม่ได้ตั้งหลักรอบนี้ตูได้ตั้งหลักแล้วมาโอ้เราโดนอะไรเนี่ยมันมีคนอยู่ใกล้ๆเราปล่อยสัญญาณรบกวนใส่เรา เออนี่นี่นี่โอ้ยเกือบไม่รอดทันอยู่เว้ย โอ้เอ้า what โอ้โหมึงดักอย่างนี้เลย <laughs> โอ้โห ตูไม่รู้เรื่องอีโนอีนี่เลยฆ่าอีกตัวโดนอีกตัวยิงแทนนะผมตายเกิดใหม่ครับผมตายเกิดใหม่อุ้ยมันมีรถอยู่แถวนี้อ่ะ ถึงเวลาวีรบุรุษอ๋อ ซีโฟ ไหนไหนไหนมึงจะไปไหนสัตว์มึงจะไปไหนเวนหนีไปไหนเฮียถึงเวลาฮีโร่เมื่อกี้โดน ซี โฟ สองลูกแม่งเสียดายรถไม่บึ้มเออโจมตีแนวหน้าครับสวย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 พี่สวยตูขอเก็บก่อนได้ไหม ซี โฟ ไม่ใช่โซฟาพี่โอ้โหอ้าวไอ้เหี้ยกลับมาฆ่ากูอีกเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตายเกินไหมครับตายเกินไหมอาจจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมพี่โอ้โหแต่เพื่อนเราตั้งเกิดไกลไปหน่อยครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวมันก็รู้ตัวเดี๋ยวมันก็ขยับเองกับเพื่อนเราโอเคไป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 ไหนมึงอยู่ไหนไอ้รถเมื่อกี้มึงอยู่ไหนสัตว์มาตูจะได้เวลาวีรบุรุษเวลาของฮีโร่มาอยู่ไหนเอาแตกไปแล้วเหรอ แต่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 ไปไหนอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยหนีไปให้คนอื่นแดกซะงั้นไอเวน โอ้ยเจอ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 ข้างหน้าข้างหน้า ว้าเจอแล้วโอ้โหตาตาตาโอ้โหนี่อีกข้างนึง โอ้โหสองทางสองทางสองเลนสองเลนโอ้โหเนี่ยโอ้ขอบคุณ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 บักกี้ โอ้นี่ไงไปไหนพี่ที่เบอร์เขียวโอ้ยโอ้ยเฮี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 ยโอ้โหเฮียมึง ไอ้เฮียมึงเฮ้ยซ้อนสองไอ้สัตว์ จะยิงแล้วแม่งซ้อนสองเวเลยตายเกินไปเพื่อนตูขยับเข้ามาใกล้อีกนิดนึงโอ้โหทีมเรากำลังจะยึดได้ทั้ง ซี หนึ่ง ซี สอง เลยครับผมเอ้าแล้วเพื่อนกูทำไมมันซุ่มกันไกลยังวะเลยวะเออนี่นี่นี่ขอขอเกิดด้วยขอเกิดด้วยอ๋อเมื่อกี้เพื่อนอ๋อเมื่อกี้คนนี้เขาจะชุบเราแต่เราดันไปขาดใจตายก่อนอ้าวยึดได้แล้วเหรอโอ้โหเกมนี้เร็วจัดเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ถือว่าเร็วเหมือนกันนะผมเร็ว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 มากๆบอกเลยว่าเร็วทำไมทำไมตูตูยิงตูถึงยิงไม่โดนเออพี่พี่พี่จะปีนยอดเขาหรือไงวะทำไมมึงขึ้นไปสูงเรื่อยๆเลยวะโอ้ยเฮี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 ยไหนไหนมึงอยู่ไหนสัตว์ โอ้โหไอ้เฮียเอ้ยก็จะเอาระเบิดไปแปะซะหน่อยโอ้โห ระวังตัวเลยนะพี่โดน ซี โฟ ไปสองโดน ซี โฟ ไปสองลูกนี่เว้นระยะกันเลยนะไม่คิดถึงกันบ้างเลยอ่ะตายเกินไปครับผมตายเกินมาอย่างเดียวเท่านั้นเหลือรถอยู่สามคันน่ะอยากจับอยากจับรถไปเล่นเหมือนกันนะครับผมแต่ขอขอบายก่อนแล้วกันนะผมขอบายก่อนขอบายก่อนตอนนี้ยังโอ้ยโอ้ยเฮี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 ยคนคนเต็มเลยเฮียเฮียคนเต็ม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 เขาโอ้โหโอ้โห โอ้โหมีมี sniper ซูมมาหาเรามี sniper ซูมมาหาเราแต่ตัวรอดแล้วนี่หว่า อืมนี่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 พี่พี่จะวัดกับผมเหรอปืนผมดีนะ รู้จักป่ะพี่ เค สี่ เค สี่ สาม เจ็ด อ่ะไม่ใช่ เค สี่ หนึ่งหก นะแม่งมีหลายมีหลาย เค ชิบหายเลยนี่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 โอ้โอ้โหก็จะไป finish หลังแม่งซะหน่อยโดนเขายิงร่วงเลย หมอหมอหมอชุบหน่อยครับผมหมอ โอเคโอเคโอเคขอบคุณครับมาตอนนี้เราอยู่ข้างบนแล้วพ่อแม่งอยู่ข้างล่างกันมา เราเราจะแอบตุ๋ยมันอยู่ข้างข้างบนนี่แหละ โอ้ยเฮ้ยกระสุนหมดอืมกลับไปกลับไปกลับลงไม่ทัน จะวัดกับผมพี่จะวัดเหรอจะวัดเหรอจะวัดเหรอจะไฟเหรอเอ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 อเฮียขอบคุณขอบคุณหมอหมอหมอเออมึงบัฟตูตูตูโดนฟ้าแลบเมื่อกี้โอ้โหแต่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 ไหนโดนไหมวะ เฮียกระสุนข้ามหัวหมดเลยปืนอ่ะมันดีแต่ตัวเล่นไม่ดีแค่นั้นเองครับผมมาลงไป จี๊ดจี๊ดนี่ทับวงวินอืมเพื่อนเพื่อนกูช่วยมึงละเพื่อนโอเคสวยเพื่อนมึงรอดกระบุญละเพื่อนเราเพื่อนเราโดนหลอยอีกทางหนึ่งเนาะ อืมตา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 อ้า โอ้โหโอ้ยเพื่อนอย่าอย่ามาชุบกูมึงตั้งเกิดอย่างเดียว ให้หมอมาให้เป็นหน้าที่ของหมอเหอะเออ I love I love หนึ่ง เอ็ม ขอบคุณครับมาฟงหวินนะฟงหวินฟงหวินหาที่ซุ่มหมดฟงหวินเออนี่ไงนี่เจอละเจอละเฮียเอ้ยอะไรวะ เอ้ยมีทรายลงได้นิดเดียวเองเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันโอ้ยนี่ไงมาละมาละรถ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 ตัวเห็นรถละรถแรกแจกแถมเลยแหละคันเบลเลอร์บาร่าโอ้โหนี่ไงได้เวลาฮีโร่แล้วโอ้โหแต่แดนแดน แดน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 เออ ซี โฟ กูเห็นแล้วเออ แตกเออเรียบร้อยสัตว์เจอพลังฮีโร่กูหน่อยสัตว์บุกไประเบิดรถถังคนเดียวนึกว่าอเวนเจอร์สัตว์ว้ายเหี้ยลูกกระสุนหมดโอ้โหแม่งพูดมากก็งี้แล้วผมล่วงเลยล่วงเลยครับผมโอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณไอ้เฮียเฮียกระสุนหมดกระสุนหมดเพื่อนให้เวลากู reload แป๊บเออขอบคุณครับเพื่อนถ้าไม่มีพวกมึงกูก็คงจะตายห่าแล้วล่ะเก็บกองกระสุนก่อนเก็บกองกระสุนก่อนมาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปช่วย ดี สองกันนะครับผม ดี สอง ตอนนี้กำลังวุ่นวายเหลือเกินมาทับฟงวินโอ้โหเฮียเฮียผมมันลอยอยู่ข้างหลังนู่นน่ะอยากไปเล่นด้วยอยู่นะ โอ้โหเฮียเอ้ย เฮียโทษทีครับอาจจะมีคำว่าเฮียอาจจะเฮียหลายตัวหน่อยครับในคลิปนี้ตายเกินไป มึงวางเกิดไว้ตรงนู้นหาอะไรทำไร้สาระหน่อยดีกว่าไหนใครซุ่มสไนอยู่แถวไหนตูจะเก็บแม่งให้หมดเห็นแล้วเห็นแล้วเราเห็นเป้าหมายแล้วหนึ่งรายอัลฟาบาโวโอ้โหเดี๋ยวเราจะเข้าไปหักหลังทีละตัวเลยครับผมอัลฟาอัลฟาอัลฟาบาโบบราโว ได้ยินแล้วทราบแล้วเปลี่ยน มึงยังไม่เข็ดอีกเหรอไอสัตว์โอ้โหยังไม่เข็ดอีกเหรอไหนตรงไหนอีก Alpha Bravo ตรงไหนอีกอ๋อนี่นี่นี่ Alpha One ทราบแล้วเปลี่ยน โอ้ หักคอเล่นทั้งตัวดิเออมึงยังไม่เข็ดอีกเหรอ แตกดิพี่แตกแตกแตกเออมึงจะไม่เข็ดอีกเหรอสัตว์ไม่ได้แดกกูหรอก Alpha Bravo มึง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 จะย้ายที่ไหมถ้ามึงไม่ย้ายกูก็จะเล่นกับมึงอยู่แถวนี้เนี่ยแหละอ่ะมันคงจะไปละมั้งหักหลังทิ้งหักคอทิ้งสองตัวเลยอ่ะเราจะใช้เท้าฟงบินไปต่อผมถ้ามึงไม่เข็ดกูก็จะกลับมาหามึงอีกรอบอ่ะ เอาจนกว่ามึงจะเข็ดอ่ะดีดีสองเราโดนถล่มยับยับเลยอ่ะแต่ว่าดีหนึ่งตอนนี้โอ้โหเงียบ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 สงบมากเงียบมากเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะแอบไปอยู่คอนเทนเนอร์ที่ซุ่มเดิมนะผมโอ้ฟงวินฟงวินโอ้โหเหี้ยกูเห็นรถมาละฟงฟงวินต้องหลบแป๊บนึงครับผมฟงวิน เออไอ้เหี้ยโดดไปไหนไอ้สัตว์ระเบิดระเบิดเออโอ้โหสามตัวรวดไอ้สัตว์เจอพลังฟงวินเนี่ยพลังของซุปเปอร์ฮีโร่กูหน่อยไอ้สัตว์อ้าวเหี้ยโอ้ยนี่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 โอ้เกือบเกือบร่วง หลบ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 ก่อนเทียถึงแม้จะไปเนินเล็กๆแต่ก็ช่วยชีวิตเราได้เหมือนกันนะจ๊ะหลบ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 ให้เลือดฟื้นก่อนกูจะตายหาเขาให้แตะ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 เออกระสุนหมด โอ้เราเหลือเราเหลือกระสุนอยู่สองแม็กครับผมได้อยู่เว้ยอ่ะโอแมนโอแมนจัดไปโอ้ยเฮียกูเห็นแล้วกูเห็นกูเห็นกระสุนกูเห็นเห็นกระสุนกูเห็นกระสุนเออกูรอดไม่ได้แดกกูหรอกอืมกระโดดมาข้างหลังโอ้โหเฮียอ๋อตัวเห็นละมีมือ snipe อยู่ข้างบนมีมือ snipe อยู่ข้างบนโอ้ย assault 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 rifle โอ้เกือบไม่ตายเกือบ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 ไม่รอดอืม อ๋อนี่ตัวเห็นละตัวเห็นละแม่งแม่งกระโดดเป็นเจ้าพนมเลยเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงไหนสัตว์โอ้ชนะโอ้โหเฮียเกมไม่น่าจบไวเลยอะกำลังมันเลยอะโอ้โห จบเกมโอ้โหร้อยกองทัพเหลือร้อยยี่ สองร้อยสามสิบตัวโอ้โหยังเหลือถือว่าเหลือเยอะอยู่เลยอะไหนดูที่ทีมที่หนึ่งโอ้ ฟูนี่ฟูนิซี่โอ้โหฆ่าไปร้อยสิบหกตัวเลยเหรอโหดมากเลยว่ะสุดยอดสุดยอดทีมที่หนึ่งเก่งนะเนี่ยแม่ง the แบกเลยนี่ว่ะไหนขอดูทีมตัวดิ โอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้เรา kill ไปเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะใครดูมาถึงตอนนี้แล้วตกลงเริงก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะถ้าชอบช่วยกดไลค์ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ถ้าแกกดติดตามกดกระดิ่งกดระฆังเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเริงทำคลิปถัดไปด้วยนะครับผมถ้ายังไงตอนนี้ตกลงเริงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า โอ้โหไอ้ปืนนี้ใช้ได้เลยนะ K K สี่สามเจ็ด เออถ้าเป็นเกมอื่นน่าจะชื่อถ้าเป็น Call of Duty น่าจะชื่อกิโลมั้งเป็นปืนพื้นฐานเลยลุงลุงจำได้ลุงจำได้เออแต่แต่ก็ถือว่าโหดนะครับเกมนี้เล่นสนุกมาก